พลอยตระกูลการ์เน็ตหรือ อ่าโกเมนแล้วก็โดโดไลท์นะครับ ทีแรกเนี่ยผมก็ยังสงสัยนะว่าเอ๊ะ มันเป็นโกเมนเหมือนกันหรือเปล่าจริงๆแล้วมันก็ใช่นะแต่ว่า คือคำว่าโกเมนเนี่ยคือหมายถึงว่าเป็นพลอยที่มีความแข็งอยู่ระดับที่ประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า นะครับ ซึ่งเป็นพลอยประเภทเดียวกัน แต่ความต่างกันก็คือเรื่องของสี อ่าอย่างอย่างเงี้ยสีออกอมม่วง อันนี้เขาเรียกอ่าโดโดไลท์ เป็นตระกูลเดียวกับอ่าโกเมนนะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการ์เน็ตหรือโกเมนนั่นเองนะฮะ เฉดสีมันจะคนละเฉดสีนะอันนี้ออกน้ำตาลไม่ไหม้ น้ำตาลไม่ไหม้นะ ออกมันไหม้อ่ะมันไหม้อ่ะ <laughs> ฟังดูแล้วงงอันนี้อ่าอ่าพลอยโดโดไลท์ก็จะออกสี ออกน้ำตาลอมม่วงนะฮะ สรุป นึกว่าเป็นพลอยแบบเดียวกันจริงๆแล้วมันเป็นอ่าเขาเรียกว่า มันเฉดสีคนละเฉดสีนะแต่ว่าเป็นประประเภทของพลอยเดียวกันแต่ตั้งตั้งชื่อให้มันต่างกันฮะ สะดวกในการเลือกนะในการเรียกชื่อนะครับ สวยนะสวยเหมือนกันใช่ไหม โอเคครับคอยติดตามนะฮะสาระดีๆนะครับจากทวีเจมนะครับ